สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกๆท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาส่งต่อโพสต์และตารางคิวงานของน้องลีโออธิปให้ เอฟ ซี แฟนคลับน้องและท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับทราบ ไปเริ่มจากโพสต์ก่อนเลยนะครับ น้องมีโพสต์อยู่หนึ่งโพสต์เป็นอีกหนึ่งความน่ารักของสองพี่น้องคู่นี้นะครับไรอัลลีโอสำหรับโพสต์นี้อาจจะส่งข่าวช้าไปสักหน่อยนะครับ ต้องกราบขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับ เป็นโพสต์เมื่อวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมา น้องมีโพสต์ขอบคุณพี่ชายไรอัลที่นำเสื้อมาให้นะครับ พร้อมช่วยทำแฮชแท็กเท่ๆ สร้างจุดสนใจให้กับเพลงของพี่ไรอัลอีกด้วยนะครับ น้องมีโพสต์ขอบคุณพี่ไรอัลมีข้อความว่าขอบคุณพี่อั้นเอาเสื้อมาฝากน้อง เสื้อแมวกวักรวยๆปังๆกันนะครับ แม่ๆรวยๆปังๆกันทุกคนเลยนะ ขอให้เพลงพี่อั้นเฮงเฮงรวยรวยปังปังๆนะครับแฮชแท็กเสื้ออะไรใส่แล้วรวยใส่แล้วปังเสื้อแมวกวักเสื้อแมวกวักรวยรวยปังปังไรอัลกาดบัณฑิต ยุ้งข้าวเรคคอร์ดรวยรวยปังปังลีโออธิปนี่ก็เป็นโพสต์น่ารักน่ารักของน้องลีโอนะครับโพสต์ขอบคุณพี่ชายไรอัลนะครับน่ารักมากๆเลยนะครับสองหนุ่มคู่นี้ ส่วนตารางคิวงานของน้องนะครับวันที่ สิบถ่าย เอ็ม วี และวันที่ สิบเอ็ด ถ่ายยุ้งข้าวพาเพลินนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับก็ตามส่งกำลังใจให้กับน้องกันต่อไปนะครับกำลังใจสำคัญเสมอสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ